เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับเจ้าจิ๋วนะครับทุกคนนะที่ไม่จิ๋วอีกต่อไปเพราะว่าเจ้าจิ๋วตัวใหญ่แล้วฮู้ฮู้โคตรดีเฮ้เฮ้เฮ้แต่ว่าไปทำไมเลือดลดเยอะขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหเรายังรักษาไม่หายอีกเหรอวะโอเคกินสักหน่อยนึงละกันนี่เรามีเนื้อหมูย่างนะครับทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าจริงๆมันไม่ได้ย่างหรอกตั้งชื่อไปงั้นแหละว่าเนื้อหมูย่างนะมันเป็นเนื้อหมูไมโครเวฟนะครับทุกคน แหมชื่อหมูย่างซะเลยวันเดเจ้าโฟวันเดเจ้าวัวจะว่าไปเรายังไม่ตั้งชื่อเจ้าวัวเลยดีกว่าทุกคนเนาะผมก็อยากจะตั้งชื่อให้มันนะแต่ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรอ่ะทุกคนคอมเมนต์บอกชื่อไว้หน่อยก็ดีนะครับทุกคนจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยว่ะอยากให้ตั้งชื่อว่าอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนคอมเมนต์ไหนที่ไลค์เยอะๆเดี๋ยวพี่จะตั้งเป็นชื่อนั้นเลยแล้วกันนะเอาแบบตามใจคนดูไปเลยดีกว่านะครับทุกคนนะแล้วก็ไอ้เจ้าวัวตัวนี้มันเป็นตัวผู้นะครับทุกคนไม่ใช่แบบเอาชื่อคิตตี้อะไรแบบนี้นะมันคือตัวผู้นะครับทุกคนนะมันไม่ใช่ตัวเมียนะทุกคนเอาชื่อแบบดูเป็นสมเป็นผู้ชายหน่อยก็ได้ไม่ใช่คิตตี้อะไรแบบเนี้ยไม่เอานะ ชื่อแอปเปิลอะไรเงี้ยไม่เอาเอาแบบสมชายหน่อยก็ได้จะว่าไปเอาอาหารให้มันกินสักหน่อยนึงละกันทุกคนนะมาได้กินทุกวันกินทุกวันมากินไปแกก็ใช้ชีวิตโอ้โหอย่างไร้ค่าอยู่ดีหัดทำงานบ้านซะบ้างนะแกเนี่ยแกด้วยเจ้าโฟเดี๋ยวจะว่าไป กินไปกินมาก็เริ่มปวดฉี่แล้วเนี่ยทุกคนไปเดี๋ยวเราไปห้องน้ำดีกว่าจะว่าไปบ้านเราเดี๋ยวบักอะไรอ่ะดูดิ เฮ้ย เดี๋ยวบักอะไรอ่ะ เฮ้ยมันเกิดบั๊กอะไรขึ้นมาเนี่ยทุกคนดูดิเฮ้ยเดี๋ยวขอแก้บั๊กแป๊บนึงทุกคนดูดิมันน่าจะบั๊กอะไรสักอย่างนี่แหละผมว่ามันน่าจะบั๊ก map อ่ะโอ้โหเอ้ยช่างมาเถอะถ้ามันไม่ลำบากเราก็ช่างมันไปก่อนแล้วกันทุกคนนะมันทำให้เราเล่นลำบากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทุกคนถ้ามันทำให้เราเล่นลำบากเราก็ต้องแก้นะครับทุกคนนะแต่ตอนนี้ <laughs> ผมอัดไปแล้วอ่ะช่างมาเถอะไปโอ้โหปวดฉี่แล้วเนี่ยปวดฉี่มากด้วยเดี๋ยวเรารีบไปห้องน้ำดีกว่าทุกคนไปโอ้ปวดฉี่สดนี่แมนจะว่าไปเราก็ควรไปล้างตัวสักหน่อยหนึ่งดีกว่าทุกคนนะแล้วก็ไปฉี่ใน <laughs> ดูนดีกว่าทุกคนนี้โอเคนี่ทุกคนปกติผมจะมาฉี่ตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงโถผมฉี่ไม่ได้นะเพราะว่าผมปีนขึ้นไปไม่ได้ตัวเล็กเกินไปนะครับทุกคนนี่ผมจะมาฉี่ตรงนี้นี่แล้วก็ล้างตัวด้วยนี่ตรงนี้นี่แหละแล้วก็ <laughs> ผมขุดไปเลยหนึ่งที จะว่าไปวางไปเลยหนึ่งทีอะโอเคทุกคนเราจะเข้าไปข้างในนะครับทุกคนนะนี่แล้วก็แหมตรงนี้ดีนะครับทุกคนมันเป็นที่อาบน้ำของเจ้ายักษ์นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราสามารถฉี่ตรงนี้ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอทำธุระก่อนแล้วกันนะครับผมว่าบ้านเรามันควรมีห้องน้ำแล้วนะจริงๆผมควรซื้อห้องน้ำแต่เรายังไม่มีเงินนะสิเดี๋ยวอาบน้ำอาบตัวสักหน่อยนึงแล้วกันนี่เป็นไง เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะโอเคเดี๋ยวเอ้ยปุ๊บโดดมาลงมาข้างล่างอ่ะไหนๆก็ฉี่เรียบร้อยแล้วโอ้โหเดี๋ยวเราไปทิ้งขยะสักหน่อยนึงแล้วกันทุกคนโอ๊ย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 เจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ยเอาเดี๋ยวเอ้ยโอเคไปเดี๋ยวไปทิ้งขยะสักหน่อยนึงดีกว่ามันแหมนแหม นแมนเฮ้ยเดี๋ยวเบรกเลยเบรกเลยตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยตัวอะไรอะทุกคนเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยจะมาอยู่ข้างถังขยะวะเนี่ยหรือว่ามันมาคุยขยะกินทุกคนแล้วตัวใหญ่ซะด้วยนะไม่ใช่ตัวเล็กๆเฮ้ยตัวอะไรอะทุกคนเราควรเข้าไปดีไหมเนี่ยสวัสดีนายเอ้ยสวัสดี แต่ดูหน้าตาแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวบักแต่ดูหน้าตาแล้วด้วยโอ้โหเฮ้ยหน้าหายเฮ้ยดูดิหน้าตาที่แบบไม่น่ามองเลยทุกคนดูดิเฮ้ยมันดูน่ากลัวแปลกนะแต่มันไม่เห็นทำร้ายเราเลยสวัสดีนายสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับผมเฮ้ยดูดิเฮ้ยมันก็ไม่ทำร้ายเราดีหว่าทุกคนโอเคมาเดี๋ยวฉันทิ้งขยะก่อนแล้วกันนะทิ้งไปก่อนทิ้งไปก่อนเอ๊มันจะทำร้ายเราเปล่าวะทุกคน ก็มันก็ไม่ทำร้ายอะไรเรานะทุกคนนะเดี๋ยวผมตีหน่อยไอ้ตีก็ไม่เป็นไรนี่หว่าโดแกใจดีสินะโดเอ้ยฉันก็คิดว่าแกจะเป็นสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างเฮ้ยมันชื่ออะไรอ่ะ SCP อะไรเนี่ย173งั้นเหรอแล้วมันมาอยู่ในบ้านเจ้ายักษ์ได้ไงวะเนี่ยทุกคนดูดิ SCP 173อ่ะว่ะมันมาอยู่ในนี้ได้ไงวะหรือว่ามันเป็นไอ้เจ้ายักษ์เนี่ยแต่มันก็ไม่ได้พูดอะไรสักอย่างนี่ทุกคนมันคงไม่ใช่ไอ้เจ้ายักษ์หรอกมั้งทุกคนนะเฮ้ยแกไม่ใช่เจ้ายักษ์ใช่ไหมอ่ะ พูดมาสักหน่อยหนึ่งดีกว่าไหมมันไม่พูดอะไรเลยทุกคนแสดงว่ามันน่าจะเป็นหุ่นที่แบบมีชีวิตสักอย่างหรือเปล่าทุกคนนะโอ้โหเอ้ยนึกว่าจะเป็นตัวอะไรดีๆให้ตายเถอะไปเดี๋ยวเดินออกไปดีกว่าเดี๋ยวลืมรถเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแกกัดฉันเหรอเฮ้ยแกกัดฉันเหรอไอ้เจ้าตัวนี้เดี๋ยวใช่หรือเปล่าวะทุกคน หยุดไปก่อน มันกัดเราหรือเปล่าวะทุกคนผมคิดว่ามันไม่น่าจะกัดเราหรอกมั้งเฮ้ยแกไม่ได้ตีฉันใช่ไหมล่ะโดเอ้ยมีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะทุกคนไม่น่าจะมีดีหว่าโดสงสัยฉันคิดไปเองเหรอมั้งทุกคนไปเดี๋ยวเราไปที่รถดีกว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแกปะเนี่ย เฮ้ยฉันชักไม่ไว้ใจแกละหรือว่าเราคลาดสายตาจากมันไม่ได้วะทุกคนแน่แกอย่ามามองฉันแกจะตีฉันสินะโดเอ้ยเราต้องมองมันไว้นะครับทุกคนแล้วก็ยกรถแล้วก็มองไว้ทุกคนยกรถมองไว้แน่แน่โอเคโอเคเราน่าจะมาไกลละไปดีกว่าทุกคนเฮ้ยในบ้านนี้มันมีตัวประหลาดแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยไอ้เจ้ายักษ์อยู่ไหนวะเนี่ยทุกคนเราต้องตามหาเจ้าของบ้านนะครับทุกคนนะให้มันมาเคลียร์ตรงนี้ด่วนเลยไอ้เจ้ายักษ์แกอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ในครัวหรือเปล่าปกติมันก็ต้องอยู่ในครัวไม่ใช่เหรอ ไม่อยู่ในครัวด้วยว่ะโอ้โหปกติมันจะอยู่ในครัวนะครับทุกคนเจ้ายักษ์มันหายไปไหนวะเนี่ยโอ้ต้องขับรถตามหามาอีกแล้วเหรอวะเนี่ยบ้านก็มันก็หลังเล็กๆเองด้วยมันอยู่ไหนของมันวะเนี่ยทุกคนมันน่าจะอยู่หน้าทีวีหรือเปล่าแต่เราขับออกมามันก็ไม่เห็นนะหรือว่ามันน่าจะเดินไปเดินมาแถวนี้หรือเปล่าโอ้โหบ้านแกมีสัตว์ประหลาดเนี่ยเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์โว้ยอยู่ไหน โลเจ้ายักษ์ในนี้ก็ไม่มีหรือว่าในห้องนอนวะเนี่ยต้องเล่นเกมหรือเปล่าก็ไม่อยู่นะเนี่ยทุกคนมันไปไหนของมันน่ะหรือว่ามันจะอยู่ที่ตลาดทุกคนเดี๋ยวเราไปหาในที่ตลาดดีกว่าทุกคนนะไอ้เจ้ายักษ์อยู่นี่หรือเปล่าซื้อของอยู่หรือเปล่าเนี่ยเอ้ยเอาไปไหนแล้ววะเนี่ยทุกคนไอ้เจ้ายักษ์มันไม่อยู่บ้านน่ะหรือว่าไอ้เจ้ายักษ์มันคือตัวนั้นหรอเฮ้ยไม่น่าใช่หรอกมั้งทุกคน
เฮ้
เฮ้ยไอ้เจ้ายักษ์นี่หว่า
ย
เฮ้ยเจ้ายักษ์ก็ยักษ์ก็ยักษ์มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำงานมานี่เหนื่อยเหนื่อยจริงๆ
เฮ้ยนี่เฮ้ยเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์จะมีจะบอกเว้ย
โอ๊ยอะไรของแก เนี่ย
บ้านแกมันมีสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยฉันขี้เกียจจะคุยกับแกแล้วเนี่ยฉันเหนื่อยงานมาแกจะสร้างเรื่องอะไรให้ฉันอีกเนี่ย
เฮ้ยแกไปทำงานด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยแต่ฉันมีอะไรจะบอกคือบ้านแกมีสัตว์ประหลาดที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้เชื่อมันคือ SCP-173 อ่ะ
โอ้ย SCP บ้าบงบ้าบออะไรฉันโอ้ย
เฮ้ยถ้าแกไม่เชื่อตามมาเลยตามมาดูโอ้โหทำงานอะไรไม่เหนื่อยอะไรขนาดนั้นหรอกคนยักษ์อย่างแกเนี่ยทำงานสบายจะตาย
โอ้ย ฉันเหนื่อยกับงานต้องมาเหนื่อยกับแกอีกเนี่ยนะ
มาเด้มาเด้ เฮ้ยโอ้โหแกเนี่ยนะมาดูนี่ก่อนเนี่ยบ้านแกมีสัตว์ประหลาดนะเว้ยเดี๋ยวฉันจอดรถไปดีก่อนแล้วกันแล้ววิ่งไปเนี่ยมันคือตัวเนี่ยตัวเล็กเนี่ยดูดิเห็นไหม
เฮ้ย ไหนของแก เนี่ย
ใช่
มันคือตัวอะไรอ่ะ
มันคือหุ่นสัตว์ประหลาดไงเฮ้ยแต่มันมีเรื่องเล่าเว้ยเนี่ยก็คือถ้าแกหันหลังให้มันอ่ะมันจะตีแกเว้ย
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> แกจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยฉันไม่เชื่อหรอกกับอีกการหันลงหันหลังอะไรเนี่ย
เฮ้ยจริงๆนะเว้ยฉันบอกจริงๆเลยเนี่ยถ้าแกหันหลังใส่มันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
โอ้ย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  โอ้ยเดี๋ยวอะไรตีฉันเมื่อกี้เนี่ย
อะไร เอ้าก็บอกแล้วเห็นไหมถ้าแกหันหลังอ่ะมันจะหักคอแกเห็นป่ะมันจะตีแกเดี๋ยวฉันไม่ได้หันหลัง
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่มาดีเลยมาดีเลยเห็นไหมบ้านแกมีสัตว์ประหลาดแบบนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไร
มันมาอยู่บ้านฉันได้ไงเนี่ย
ไม่รู้
แกแอบตีฉันหรือเปล่าเนี่ยเจ้าจิ๋วมันก็ไม่ได้ขยับไปไหนเนี่ยมันก็ยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
เฮ้ยจริงๆ จริงๆฉันก็เป็นแบบนี้แหละตอนแรกมันก็ยืนอยู่เนี่ยพอฉันหันหลังอ่ะฉันก็โดน damage เลยแล้วมันก็กลับไปอยู่ที่เดิมอ่ะเหมือนมันจะ warp ได้หรือสักอย่างนี่แหละกูน่ากลัวมากเลยตัวเนี้ย
ใช่เหรอ เฮ้ยสัตว์ประหลาดตัวนี้แกกล้าตีฉันงั้นเหรอ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนโอ้โห
เฮ้ยฉันจะฆ่าแกให้ดูนี่
เฮ้ยกระบองฟาดเฮ้ยเอ๊ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โอ้ยเดี๋ยวทำไมตีมันไม่ได้อะ
ไหนลองตีใหม่ดิลองตีใหม่ดิ
นี่นี่
เฮ้ยเออไม่ได้จริงด้วยว่ะ
นี่ เฮ้ย
เฮ้ยไอหุ่นตัวนี้มันแข็งขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยพลังของไอ้เจ้ายักษ์มันทำอะไรมันไม่ได้เลยทุกคนเฮ้ยไอหุ่นตัวนี้มันโหดเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
เดี๋ยว ใช่เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วเราต้องทำไงเนี่ยมันมาอยู่ในบ้านเราอะเฮ้ยทำไงดีทุกคน
แล้วแกรู้ไหมว่ามันมาได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้จะเข้ามาทิ้งขยะแล้วมันก็มายืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย
เฮ้ย
แกอย่าหันหลังให้มันนะเว้ยระวังมันหักคอแกนะโอ้โหฉันโดน damage มาหลายรอบแล้วเนี่ย
โอ้ย
แกต้องบอกมันไว้แล้วก็ค่อยๆถอยออกมาค่อยๆถอยออกไปโอเคโอเค
โอเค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 
ดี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 นี่ทุกคนไป
โอเค
เราต้องหนีเอาไปก่อนประชุมก่อนประชุมก่อนโอเคโอเค
โอเคมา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 เร็วมาเร็วมาเร็ว
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปก่อนฉันไปก่อน เฮ้ยไอ้เจ้ายักษ์เราเอาไงกับมันดีวะเนี่ย
เฮ้ยฉันก็ไม่รู้สิ
ถ้ามันยังอยู่ในบ้านเราเราต้องอันตรายแน่เลยทุกคนก็คือเราหันหลังเข้าหามันน่ะมันก็จะตีเราทันทีแล้วไม่รู้ว่ามันจะออกมาจากห้องน้ำตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะเผื่อตอนคือมันออกมาแล้วเราเดินมาเข้าห้องน้ำอะไรแบบเนี้ยแล้วมันมาหักคอเราแล้วเราตายขึ้นมาทำไงก็ไม่รู้อะเนาะ
ใช่ ใช่
เจ้ายักษ์คือเราต้องทำไงดีอ่ะเราต้องจ้างคนมาฆ่ามันดีไหมอ่ะ
เฮ้ย ลองจ้างคนมาอุ้มมันดูไหมมองมันตลอดเวลา
เฮ้ยมันจะมีใครไหมอ่ะที่มันจะอุ้มมันไปไหวอ่ะแกก็ทำอะไรมันไม่ได้ไม่ใช่หรอแกที่จอมพลังที่สุดในโลกนี้แล้วไม่ใช่หรอ
นั่นสิไม่รู้เหมือนกันนะฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครมาจัดการมันได้เลย
หรือว่าเราจ้างรถมาขนมันดีไหมเอารถคันใหญ่ๆแล้วมาขนมันออกไปจากบ้านน่ะดีไหม
เฮ้ยก็ดีนะ
แต่ตอนนี้เราต้องไปดูมันก่อนดีกว่ามันมีลักษณะเป็นไงบ้างเราจะได้อธิบายให้คนที่ขับรถมาขนมันน่ะรู้ว่าแบบมันเป็นตัวลักษณะแบบไหนโอเคจอดรถไว้ดีแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
มันหายไปแล้ว
เฮ้ยมันหายไปไหนอะ
เอ้ยนั่นดิเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันเป็นผีหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าแต่เราก็ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยแกเห็นมันหรือเปล่าว่ามันเดินออกไปจากตรงนี้อะ
ไม่อะฉันไม่เห็นมันเหมือนกัน
ใช่เปล่าแกอาจจะตาฝาดหรือเปล่าคือตอนแรกเรายืนอยู่ข้างหน้านี้เลยเว้ยถ้ามันมีตัวอะไรเดินผ่านไปจากห้องน้ำเนี่ยเราจะเห็นใช่ไหมเจ้ายักษ์
ใช่ ใช่แล้วฉันก็มองอยู่ตลอดนะไม่เห็นมีใครเดินออกจากห้องน้ำเลย
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยเราต้องรีบไปตามมาหามันเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันอยู่ไหนเพราะว่าตอนเนี้ยคือถ้าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนคนที่จะมาขนมันก็ไม่รู้ว่าจะเอามันออกไปได้ไงทุกคนเจ้ายักษ์แกไปดูในห้องครัวเลยฉันจะไปดูในห้องนอนแล้วกันโอเคป่ะ
โอเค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 
แยกย้ายกันไปดูโอเคแล้วก็มารวมตัวกันตรงนี้นะ
โอเคโอเค
โอเคทุกคนเราไปดูดีกว่าโอ้โหเอ้ยมันหายไปไหนวะเนี่ยหน้าสิวนะขวัญเลยแท้ มันอยู่ในนี้หรือเปล่าหรือว่ามันจะอยู่ตรงมุมตรงนี้ไม่อยู่ว่ะเฮ้ยหรือว่ามันจะอยู่ในบ้านเราวะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้ก่อนโอเคตรงนี้ก็ไม่มีในบ้านเรามันอาจจะมีหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวไปดูให้ละเอียดนะครับทุกคนนะมันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้มันอันตรายมากเลยทุกคนอยู่ดีมันก็มาตีเราเนี่ยไอสัตว์ที่มันแบบอยู่ดีก็มาตีเราเนี่ยอันตรายมากเลยแถวบ้านเราก็ไม่มีนี่ว่ะเฮ้ยมันหายไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปหาเจ้ายักษ์ก่อนแล้วกันเผื่อเจ้ายักษ์มันเจออยู่ในห้องครัวโอ้ยสัตว์ประหลาดแบบนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับทุกคนถ้าทุกคนรู้ว่ามันคือตัวอะไรก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะครับไอ SCP-173 เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างก็ไม่รู้อะเป็นไงบ้างเจ้ายักษ์
ฉันหาไม่เจอเลยอ่ะไม่มีมันอยู่ในห้องนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ มันหายไปไหนของมันนะเนี่ย
นั่นสิ
หรือว่ามันจะพอใจจากการที่อยู่บ้านของแกแล้วมันก็ออกไปแล้วอะ
ไม่รู้อ่ะแล้วบ้านฉันมีอะไรมันอยู่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวฉันไปถามลุงคนยักษ์ดีกว่าว่ามันมีตัวอะไรผ่านออกมาจากบ้านหลังนี้หรือเปล่า
ไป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 
ได้โอเคโอ้ทุกคนมันแบบน่ากลัวนะเนี่ยอยู่ดีมันก็หายไปอ่ะมันเหมือนวิญญาณอะไรสักอย่างเอ๊ะสวัสดีลุงคนยักษ์สวัสดีครับลุงคนยักษ์ได้อยู่ตรงนี้ตลอดไหมอ่ะโอ้ฉันอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะมีอะไรงั้นหรอ ลุงได้มองไหมอ่ะว่ามันมีตัวอะไรออกมาจากบ้านหรือเปล่าอ่ะตัวที่มันแปลกๆเหมือนแบบหุ่นที่มันเดินไปนั่นไปนี่ได้อ่ะโอ้ลุงก็ไม่ได้เห็นตัวอะไรนะเห็นแต่เจ้ายักษ์เดินเข้าบ้านแล้วก็ไม่เห็นใครเดินออกมาอีกเลยยกเว้นแกนี่แหละที่ออกมาหาลุงอ่ะเฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยทุกคนมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะคืออยู่ดีมันก็หายไปจากบ้านเฉยเลยเว้ยเอาไงดีวะเนี่ยก็ถือว่าดีนะที่มันออกจากบ้านไปเฉยเลยอ่ะแล้วก็ถือว่าไม่ต้องกลัวมันอีกต่อไปแล้วผมก็ ผมกลัวมันจะอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่แต่มันยังแอบอยู่ละสิเดี๋ยวผมขอตัวตามหามันก่อนละกันเอ๊ะเจ้ายักษ์แกเห็นมันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อะฉันก็ไม่เห็นมันเลยอะ
ถ้าแกเห็นมันก็อย่าลืมไปเรียกฉันที่บ้านก่อนแล้วกันนะเข้าใจไหม
โอเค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 ได้ได้ได้
โอ้ยมันน่าหวาดกลัวด้วยไอ้ตัวเนี้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมต้องตามหามันก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะเผื่อตอนกลางคืนผมเดินออกมาแบบเข้าห้องน้ำอะไรแบบเนี้ยโดนหักคอไม่รู้ตัวไม่รู้จะทำไงดีอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้พี่ขอตัวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวขอตามหามันก่อนแล้วกันไว้เจอใหม่คลิปหน้านะใครชอบก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนส่วนใครที่มีข้อมูล SCP ตัวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับทุกคนนะมันดูน่ากลัวมากเลยอ่ะอยู่ดีก็มาหักคอเราเฉยเลยเนี่ยโดน damage เกือบตายเนี่ยโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ bye bye นะครับทุกคน